ดูอีกหนึ่งคลิปค่ะคุณผู้ชมบนท้องถนนเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะแต่ว่าเจ้าของคลิปซึ่งเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถบอกว่าแหมดูแล้วประมาทหวาดเสียวเหลือเกินนะคะจะแซงก็ไม่กล้าแซงจะเข้าใกล้ก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะเป็นรถบรรทุกพ่วงคันนี้แหละค่ะขับส่ายไปส่ายมาเจ้าของคลิปเชื่อว่ามอเตอร์ไซคันนั้นนะคะเห็นไหมคะน่าจะเป็นภรรยาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยเป็นสามีนะคะเขาทะเลาะกันบนท้องถนนนะคะแล้วกลายเป็นคลิปนี้คุณผู้ชมดูคลิปเต็มกันค่ะ
เดือดร้อนก็ไม่ว่าถีบ ขี่รถคนอ๋อเอาไป
มึงอะสิ
โมเขาเห็นอหย่างกันแนวเนี่ย เฮ้ย
ไทบ้านเขาก็เลยเดือดร้อนหมด
ไอ้ เดือดร้อนก็ไม่ว่าถีบ ครับอย่างนั้นอ๋อเอ้า
สรุปแล้วกูบ่ได้ไปแม่นบ่
สรุปแล้วกูต้องมารอมึงใช่ไหม เอา ปาดหน้าปาดหลังมอเตอร์ไซค์กวน คือกูต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเรื่องอย่างนี้เหรอนะมอเตอร์ไซค์มัน แสดงว่าผัวเมียเลยเนี่ย
โอ้ยผัวเมียก็สิไป
โอ้ ก็ไม่รู้
ไปไกลๆทาง
แต่ถ้ารถพ่วงมันขึ้นได้กูว่ามันเหยียบอ่ะ จอดเมียเว้ยเมียให้จอดว่ะ แสดงว่ามากับกิ๊ก <laughs> กูรู้เลยมากับกิ๊กเอา เอามอไซค์บอกให้จอดเว้ย
เจอของจริง
มึงยาววอแบบนี้ กูต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงกับพวกนี้เหรอ มึงจะจอดกันไม่จอด เหยียบจริงวะเนี่ยอย่ามาเหยียบต่อหน้ากูนะเว้ยไม่กล้าไปวะไปก็
โอ้ย
กูก็บอกกล้าไป
ก็บ่กล้าไปไง
เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ไง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจ้าของคลิปเนี่ยก็ตั้งคำถามนะคะ
ครับ
เราจะต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเรื่องอย่างนี้เหรอเขาเชื่อว่าในวงกลมสีแดงเนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์คือฝั่งเมียคนขับรถบรรทุกเนี่ยคือผัวเขาอาจจะทะเลาะกันแล้วตีคู่กันมาฝั่งเมียเนี่ยพยายามบอกให้จอดแต่ไม่จอดนะคะก็เลยขับหลบส่ายไปส่ายมาแบบนี้อันตรายมาก
อืม ครับ ครับ อืม ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบต่อไป
ๆค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ